สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีตุลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาให้เคล็ดลับนะคะ ในเรื่องของการมูเตลูนะคะ ขอพรพญานาคทั้ง 9 ตระกูลยังไงให้ประสบความสำเร็จ ขอยังไงให้ได้แก้บนท่านนะคะ เงินเป็นหลักล้านล้านไปเลยเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะขอเรื่องอะไรนะคะ โอเค ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวคือ @ninatarot นะคะ โอเค ขอเกริ่น พระนามของท่านก่อนละกันนะคะ พญานาคทั้ง 9 ตระกูล ถ้าหากว่ามีการอ่านชื่อผิดก็ขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วยนะคะ นะคะพญานาคพญาอนันตนาคราชนะคะพญาอนันตนาคราชนะคะ พระนางอุสาอนันตวดีเทวีนะคะ พ่อปู่มุจลินนาคราช พระนางศรีนันทนพเทวี พ่อปู่ผู้ชงนาคราช พระนางทองคำศรีปางตาล พ่อปู่ศรีสุโธ พระนางศรีปทุมมาเทวี พ่อปู่ศรีสตนาคราช พระนางยานีรัตนวดีศรีสตเทวี องค์ดำแสนสิริจันทา พระนางอัญญารินทัศนีเทวี พระยาเพชรพัทรนาคราช พระนางมนตรามณีนฤมาเทวี พระยายสมันนาคราช พระนางมุยารินละนีเทวี พระคันตศรีเทวานาคราช และพระนางสิริมายานาคินีเทวีนะคะ นี่คือรายชื่อของพญานาคทั้ง 9 ตระกูลที่เราจะมาขอพรท่านในรอบนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่เนาะชาวราศีตุลคือบางท่านอาจจะเคยติดตามแล้วก็เคยรู้อยู่ว่านีน่าเนี่ย เคยไปขอพรพญานาคนะคะ ของพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ได้มีการแก้บนหลายๆครั้งเป็นเงิน7หลัก8หลักก็ว่ากันไปแล้วแต่เราจะขอนีน่าก็รู้สึกว่าไปแก้บนท่านมา3รอบละปีละครั้ง คือนีน่าขอท่านแค่ปีละครั้งแล้วก็ได้ทุกปีทุกปีทุกปีนะคะ ก็เลยอยากจะแบบมาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะ วันนี้อ่ะทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็จดเอาไว้เลยนะคะ เป็นการสื่อสารจากพ่อปู่พญานาคทั้ง 9 ตระกูลนะคะ การไหว้ไหว้ยังไง เดี๋ยวนะ จะเรียบเรียงคำพูดยังไงดี ไหว้ให้ถูก ไหว้ให้ตรงวันและเวลา ตรงเวลาก็คือท่านบอกเวลานี้ก็คือเวลานี้นะคะ แล้วก็ต้องไหว้กี่วันอย่างน้อย เดี๋ยวนะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34อุ้ย ของราศีตุลไหว้ต่อเนื่องกัน34วัน ต่อเนื่องกัน34วัน โอ้ my god <laughs> แล้วก็ต้องไหว้ เวลาตีสามเอ้ยไม่ใช่ตีสามไหว้เวลา9โมงเช้า เดี๋ยวนะ มันจะลืม 9 โมงเช้านะคะ ช่วงเวลา 9 โมงเช้า 34 วันต่อเนื่องนะคะ สมมติว่าวันนี้คือวันที่ 1 ตุลาคม วันนี้วันที่ 1 ตุลาคมใช่ไหมคะ สมมตินะ แล้วคุณก็ไหว้ไปจนถึง นับไปจนถึงวันที่ 30 31 แล้วก็วันที่ 1 2 3 ให้ครบ 34 วันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไหว้ไปแล้ว แล้วคุณขาดวันใดวันหนึ่ง นะคะ หายไป 1 วัน คุณต้องเริ่มนับ 1 ใหม่ทันทีนะ นับ 1 ใหม่ทันที นับต่อเนื่องไม่ได้ คุณต้องเริ่มนับ 1 ใหม่ทันที เพราะฉะนั้นนีน่าเลยบอกว่าคุณต้องไหว้ต่อเนื่องกัน ขาดวันใดวันหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดไปแล้วคือให้เริ่มใหม่ โอเคนะ ตามนี้นะคะ เตรียมอะไรบ้าง ธูป 16 ดอก เทียน 2 เล่ม นม 1 กล่อง น้ำ 1 ขวด นะคะ ผลไม้ 1 อย่าง ดอกไม้อีก 1 อย่าง ดอกไม้อะไรก็ได้ที่คุณหาได้นะคะ แล้วก็มีข้าวสาร 1 ถุงนะคะ มีไข่สดนะคะ 8 ฟอง นะคะ เงินเหรียญบาทอีก เดี๋ยวนะ 8 9 10 11 เงินเหรียญบาทอีก 11 เหรียญนะคะ เงินเหรียญบาท 11 เหรียญ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ที่หลักๆเลยนะ มีประมาณนี้ เงินเหรียญบาทอีก 11 เหรียญนะคะ ก็เตรียมของไหว้ให้เสร็จให้เรียบร้อย สิ่งที่ท่านจะให้พรคุณนะ มีเยอะมาก ราศีตุล คุณเป็นราศีที่โชคดีมากๆ แต่คุณได้ยาวมากกว่าเพื่อนเลยนะ 34 วันนะ <laughs> บางคนน่ะ ไม่ใช่บางคน บางราศีอะแค่ 20 วัน 14 วัน 15 วัน แต่ของคุณอะ 34 วันอย่างต่ำเลยแหละนะคะ ท่านให้พรคุณในเรื่องของคำว่าความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิต ความ อุดมสมบูรณ์ทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน งาน ความรัก คู่ครองชีวิต เรื่องของบุตรหลาน บางคนที่แบบว่าอยากมีลูก ได้ทำตามนี้ คุณจะได้มีลูกแบบที่คุณสมหวังนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเดินทางไปต่างประเทศและปลอดภัย ท่านก็ให้พรคุณเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการเงินคุณก็ประสบความสำเร็จแบบว่าเงินเนี่ยสิ่งที่คุณเคยอยากจะได้ อยากจะขอให้มันได้เท่านี้ยอดเท่านี้ คุณก็จะได้ตามที่คุณขอ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของคุณ แต่คุณจงทำให้ได้นะคะ โอเค ว่าเวลา 9 โมงเช้านะ 34 วัน เตรียมของประมาณนี้ พอ 9 โมงเช้าปุ๊บ จุดธูปจุดเทียนให้เรียบร้อย แล้วก็ ตั้งจิตดีๆนะคะ เปิดบทสวดสรรเสริญ ตามลำดับทุกๆพระองค์ ไล่ลงมา 9 พระองค์ตามลำดับที่หน้าไล่ให้ไปเมื่อกี้นะ เปิดไปเลยค่ะ บทสวดสรรเสริญจะยาวจะนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ช่าง คุณต้องเปิดให้ท่านฟังนะคะ เป็นการสรรเสริญท่าน แล้วก็ที่สำคัญคือในวันที่คุณไหว้ 34 วัน คุณจะต้องมีศีล 5 ให้ครบ ศีล 5 ต้องครบ ห้ามขาด ขาดไม่ได้ ถ้าคุณขาดวันใดวันหนึ่ง การไหว้ของคุณจะไม่เป็นผล โอเคนะคะ อันที่4ก็คือเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็บอกว่าของงดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือแล้วก็ยกบุญนี้ให้กับพญานาคทั้ง9ตระกูลไล่ชื่อของท่านนะคะพอไล่ชื่อเสร็จแล้วก็บอกว่ายกบุญให้กับท่านแล้วก็ขอพรท่านในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะแต่ว่าต้องขอข้อใดข้อ แต่ต้องขอได้เพียงแค่ ครั้งเดียวข้อเดียวเนาะเช่น34วันเนี่ยคือคุณขอแค่ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของเงินกับงานคุณก็ต้องขอแบบนี้ไปเรื่อยๆ34วัน จนจบ นะคะ คือขออะไรไว้คือต้องขอแบบนั้นย้ำๆย้ำๆย้ำๆซ้ำอันเดิมคุณจดใส่กระดาษ A4 ของคุณไว้ก็ได้ว่าคุณขอเรื่องอะไรมันจะได้ไม่ลืมเนาะโอเคแล้วก็คุณก็อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคุณก็รอให้ธูปเทียนมันมอดลงแล้วคุณก็แค่เอาของที่ไหว้เสร็จเนี่ยลาแล้วก็เอามากินเองมาใช้เองนะคะส่วนทองเนี่ยนีน่าบอกไปแล้วเนาะว่าทองเอาใส่ไว้ในพานไปด้วยนะคะแต่ว่าพอเราไหว้เสร็จทองสามารถวนกลับมาไหว้ซ้ำใหม่อีกได้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ไหว้ที่ไหนยังไงไหว้ที่บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือแต่ถ้าคุณมีห้องพระอยู่แล้วก็คือหันหน้าเข้าหิ้งพระได้เลยนะคะทำตามแค่นี้ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวนะ ไหว้ประมาณนี้ใช่ไหม แต่งตัวให้เรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวให้มันสะอาดสะอ้านแต่งตัวให้เรียบร้อยถ้าใครที่บอกว่าหนูไหว้ต่อเนื่องกันมาแล้วประมาณ10กว่าวันแล้วปรากฏว่า วันที่15หนูต้องไปต่างจังหวัดหนูจะไหว้ยังไงหนูก็เพียงแค่ ตั้งโต๊ะของไหว้ไว้ในห้องพักที่คุณไปพักก็ได้นะคะหรือถ้าคุณบอกว่ามันไม่สะดวกจริงๆก็คือคุณก็อย่าเพิ่งตั้งโต๊ะไหว้แต่วันนั้นช่วง9โมงเช้าคุณต้องตั้งจิตนิ่งๆแล้วก็ระลึกถึงท่านแล้วก็ขอพรเหมือนที่คุณเคยขอ แล้วคุณก็ค่อยบอกท่านว่าเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านอีก 2-3 วันถึงบ้าน จะจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ถวายของให้ย้อนหลังเพราะฉะนั้นของที่คุณต้องไหว้ย้อนหลังต้องจัดเป็นกี่ชุดถ้าคุณหายไป3วันที่คุณไม่ได้จัดของไหว้คุณก็ต้องชดเชยทั้ง3ชุดอย่างเงี้ยนะคะห้ามขาดแม้แต่วันเดียวคือถ้าคุณหายไปแล้วคุณลืมแล้วคุณจะมาเริ่มใหม่อีกทีมันเสียดายมากๆนะคะกว่าคุณจะได้ผลลัพธ์นะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ การไหว้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครไหว้แล้วจะได้ผลลัพธ์กันทุกคน นะคะก็ขึ้นอยู่กับความว่าบุญภาวาสนาของแต่ละคนด้วยเช่นกันและที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบถ้าใครที่ไหว้ไปแล้วศีลห้าไม่ครบเพราะฉะนั้นการไหว้ในวันนั้นจะไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆ34วันถ้าไหว้จบไปแล้วก็คือจบไม่ต้องเริ่มใหม่ ไม่ต้องนับไม่ใช่เริ่มใหม่พูดผิดถ้าไหว้30วัน34วันจบแล้วก็คือจบ ไม่ใช่นับไปเป็น35 36 37 38 9อีกไม่ได้พอมันไม่เห็นผลแล้วท่านให้แค่34วันแล้วคุณก็เว้นช่วงเอาไว้เดี๋ยวเดือนหน้านี่น่ามาทำให้คลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะให้คุณไหว้เป็นเวลาไหนและไหว้กี่วันเพราะมันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะซึ่งลูกศิษย์ของนีน่า บางท่านนะคะเข้าคอร์สไหว้ตัวเนี้ยนะคะแล้วก็มีการไหว้อย่างต่อเนื่องนะคะเข้าคอร์สบางคนเข้าคอร์สอยู่3รอบ4รอบเพราะว่าอยากได้แล้วก็เขาก็ได้จริงๆด้วย <laughs> เป็นนักธุรกิจใหญ่นักธุรกิจใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากเงินของเขาเนี่ยแบบหลักร้อยล้านพันล้านเลยนะแต่ว่าเขาขอมูขอไหว้แล้วเขาก็ได้ทุกครั้งนะคะประสบความสำเร็จดีลงานง่ายมากได้เงินก้อนแบบ หลักล้านขึ้นไปต่อวันของเขานะคะ เขาก็ไหว้พอหมดวันที่ต้องไหว้คือบางคนอะไหว้26วัน27วันเขาก็หยุดปุ๊บเขาก็มาเข้าคอร์สใหม่เข้าคอร์สใหม่ทีนี้ก็เป็นการไหว้แบบว่า ไม่ใช่26วันอาจจะแบบเป็น10กว่าวันหรือ30วันก็แล้วแต่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีแต่บางคนดื้อ จบคอร์สไปให้ไหว้แค่20วันแต่จบคอร์สไปแล้วก็คือยังไหว้ต่อไปเป็น30วัน40วันไหว้ต่อการไหว้แบบนี้คุณจะไม่เห็นผลนะคะ ไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เพราะว่าท่านไม่ได้ขอให้คุณไหว้ต่อเพราะมันหมดแล้ว นะคะมันมีข้อจำกัดในการไหว้นะการไหว้เทพการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้จริงๆคุณต้องเริ่มนับใหม่รออีกทีนึงซึ่งนีน่าก็จะพยายามมาทำให้ทุกๆเดือนแล้วกันนะคะการไหว้ขอพรแบบนี้นะคะ ก็จะพยายามให้ที่สุดนะคะเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะย้ำมากๆก็คือเรื่องของการรักษาศีล5นะคะเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมนะไหว้ให้ตรงเวลานะคะค่ะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย